สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปูจะพามาดูถนนตามชนบทนะคะในช่วงหน้าหนาวค่ะ ในวันที่ไม่มีหิมะนะคะ ที่ วอเดอรา ดิมบู นอตเทเลีย คอมมูน สต็อกโฮล์ม län Swedish ค่ะ หรือว่า Sweden นะคะ ในวันที่ไม่มีหิมะ แต่ว่าหิมะที่ตกลงมาแล้ว แล้วก็มาเจอความเย็นแล้วก็กลายเป็นน้ำแข็งบนถนนไปแล้วค่ะ ที่เห็นขาวๆแล้วก็บางช่วงนี้ค่ะ นี่คือตรงนี้ไม่มีความเย็นมาก มันก็จะละลายไปแล้วใช่ไหมคะ มาดูตรงนี้ค่ะ
ตัก
ตรงนี้น่ากลัวมากค่ะ
ตักโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำแข็งอะค่ะ น้ำแข็งบนถนนน่ากลัวมากเลย มันจับกันเป็นก้อนอะบริเวณตรงนี้น่ะ โอ้ยขับรถยากมากๆเลย ตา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 
ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยค่ะ นี่คือความลำบากในการเดินทางของคนที่อยู่ตามชนบทนะคะ ในช่วงหน้าหนาวค่ะหิมะตกลงมาแล้วมาเจอความเย็นก็จะเกาะกันบนถนนที่เป็นขาวๆอะค่ะ กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วค่ะ บางช่วงบางตอนของถนนนะคะ มันก็จะมีบางช่วงที่มันไม่มีความเย็นมากในพื้นถนนนะคะ มันก็จะละลายไปที่ขาวๆนั่นคือเป็นน้ำแข็งค่ะ
โอ้โห
รถก็วิ่งด้วยความระมัดระวังนะคะ นี่คือระยะทางที่เดินทางมาบ้านแม่ปูจากถนนใหญ่เข้ามา
เอ้ย
7 กิโลค่ะ แล้วมามีบางช่วงบางตอนมาจราจรติดขัดค่ะ เพราะว่าถนนเล็กถ้ามีรถสวนเราต้องจอดนะคะ
โอ้แม่
นี่ค่ะ ที่ขาวๆนั่นคือในพื้นที่มองเห็นนั่นคือหิมะกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วค่ะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดี